ตอนที่ 1711 เสียงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวพลันดังกึกก้องอยู่ในหุบเขาเล็กๆ พร้อมกับผู้บ่มเพาะแห่งความตายที่วิ่งอาละวาดไปทั่วทั้งหมู่บ้าน คนหนุ่มสาวและเด็กๆ ต่างถูกต้อนและพาตัวไปทั้งหมด ส่วนคนชราถูกสังหารอย่างไร้ปราณี นั่นจึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ตกอยู่ในภาวะคับขัน ช่วยชีวิตผู้คน หลินเทียนได้ก้าวออกไปหนึ่งก้าวขณะที่เขากล่าวขึ้น ในฐานะผู้บ่มเพาะ เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นผู้บ่มเพาะที่ชั่วร้ายเหล่านี้ สังหารมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ความเร็วของพวกเขารวดเร็วเป็นอย่างมาก ก่อนจะไปปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ พร้อมกับคลื่นพลังสีทองที่ดึงดูดความสนใจของผู้บ่มเพาะทั้งเจ็ดที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นทันที เจ้าเป็นใครกัน หนึ่งในนั้นได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียนอย่างเย็นชา ก่อนจะจับเด็กน้อยอายุ 8 ขวบ ยัดเข้าใส่สมบัติประเภทมิติ ผู้บ่มเพาะมนุษย์งั้นหรือ ผู้บ่มเพาะแห่งความตายทั้งเจ็ดได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เฉยเมย ในเมื่อพวกมันแสหาเรื่อง ก็จัดการกำราบพวกมัน และจับตัวไปหาปรมาจารย์หยินชาง เพื่อใช้ในการบ่มเพาะโดยทักษะแห่งสวรรค์หมื่นวิญญาณด้วยละกัน ในขณะที่กล่าวขึ้น ชายคนนั้นก็ได้พุ่งตรงออกไป พร้อมกับรอบร่างกายของเขาที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ ก่อนจะยื่นฝ่ามือขนาดใหญ่ออกไป เพื่อคว้าจับเข้าใส่หลินเทียน ฝ่ามือหมอกหนาทึบนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าสามารถกลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง พร้อมกับเสียงกัดกร่อนมิติโดยรอบที่ส่งดังออกมา นั่นจึงทำให้ดวงตาของหลินเทียนเย็นชาเป็นอย่างมาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนผู้นี้ เขาพลันคว้ามือตบออกไปโดยตรง ถึงขั้นทำให้มิติที่แข็งแกร่งของพื้นที่โดยรอบพลันแตกสลายในทันที พร้อมกับฝ่ามือที่ก่อตัวขึ้นจากหมอกหนาทึบของอีกฝ่ายพลันแหลกสลายไปเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นฝ่ามือที่คว้าตบของหลินเทียนยังคงไม่เสื่อมสลาย ก่อนที่มันจะยังคงพุ่งเข้าใส่ชายผู้นั้น ฟุบเลือดได้สาดกระเซ็นไปทั่ว พร้อมกับร่างของคนผู้นั้นที่ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ ก่อนที่วิญญาณของเขาจะถูกลบหายไปในทันที ซึ่งภาพดังกล่าวก็ถึงกับทำให้ผู้คนในหมู่บ้านที่ยังเหลือรอดชีวิต ถึงกับตัวสั่นเพราะพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวหรือพูดอะไรออกมาด้วยซ้ำ พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับผู้บ่มเพาะแห่งความตายด้วยอาการตัวสั่นและหวาดกลัว และในเวลาเดียวกันนั้นท่าทีแสดงออกของผู้บ่มเพาะแห่งความตายทั้งหกที่เหลือ ก็ได้แต่รู้สึกตกตะลึง เพราะชายคนก่อนหน้านี้เทียบกับความแข็งแกร่งของพวกเขาแล้ว อีกฝ่ายอยู่ขั้นกลางของนิรันดร์สวรรค์ แต่ตอนนี้กลับตกตายภายใต้การตบเพียงครั้งเดียวของหลินเทียน เจ้าเป็นใคร เจ้ารู้ไหมว่าพวกเราเป็นใคร เราเป็นคนของปรมาจารย์หยินชาง นี่เจ้ายังกล้าจะลงมืออีกงั้นหรือ เจ้าคิดที่จะเป็นศัตรูกับผู้คนของดินแดนแห่งความตายทั้งหมดอย่างนั้นหรือ หนึ่งในนั้นได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา หยินชางอย่างนั้นหรือ อันดับที่ 9 ในร้อยรายชื่ออมตะอย่างนั้นหรือ อันซุยซุยได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย อันดับที่ 9 ในร้อยรายชื่ออันดับอมตะอย่างนั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุก็ได้กล่าวออกมาด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก ลุงจระเข้เคยได้ยินมาว่า1 ใน 10 อันดับแรกของผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะ มีความแข็งแกร่งอย่างมาก จนไม่สามารถนำบุคคลที่เหลือมาเปรียบเทียบกันได้ โดยสายเลือดที่บุคคลเหล่านี้ถือครองอยู่ ก็ไม่ได้ไปกว่าคนที่ถือครองกายราชันเลยแม้แต่น้อย ซึ่งอันดับที่ 9 นี้กล่าวกันว่า เขาใกล้จะทะลวงผ่านเขตแดนแท้จริง ซึ่งเขาสามารถสังหารผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนแท้จริงได้อย่างง่ายดายไบจีชีได้กล่าวขึ้น เพราะเขาเองก็เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในร้อยอันดับอมตะมาก่อน แข็งแกร่งขนาดนั้นเลย เสือขาวได้กล่าวออกมาด้วยความรู้สึกทึ่ง อยู่ต่ำกว่าเขตแดนเทพแท้จริง แต่กลับสามารถสังหารเขตแดนเทพแท้จริงได้ ด้วยพลังต่อสู้นี้ต้องบอกเลยว่าน่ากลัวไม่น้อย ผู้บ่มเพาะแห่งความตายทั้งหกที่ถูกล้อมรอบไปด้วยวิญญาณชั่วร้าย ได้จ้องมองออกไปทางกลุ่มของพวกเขา โดยพากันคาดเดาว่าบุคคลเหล่านี้น่าจะเกิดความเกรงกลัวต่อชื่อที่พวกเขาได้กล่าวออกไปก่อนหน้านี้ พวกข้าเป็นคนของท่านหยินชาง และใครก็ตามที่ขัดขวางพวกเรา ก็จะต้องเป็นศัตรูกับท่านหยินชาง และเป็นศัตรูกับคนทั้งหมดของดินแดนแห่งความตาย ชายคนนั้นได้จ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับพูดออกมาอย่างเย็นชา เจ้ากล้าสังหารคนของพวกเรา ต่อให้ไม่รู้จักตัวตนของพวกเราในตอนแรก แต่เจ้าก็ต้องชดใช้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าฆ่าตัวตายซะ และเจ้า ฟึบ เสียงกระบี่ถูกส่งออกมา ขัดจังหวะคำพูดของชายคนนั้น ซึ่งคลื่นกระบี่นั้นมันรวดเร็วเป็นอย่างมาก ก่อนจะพุ่งทะลวงระหว่างคิ้วของชายคนนั้น พร้อมกับหมอกเลือดที่สาดกระจายออกไปโดยรอบ แน่นอนว่าเขาพอจะรู้เกี่ยวกับข้อมูลของอีกฝ่าย แต่นั่นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเขา ที่จะทำให้เขาไม่กล้าลงมือสังหารบุคคลเหล่านี้ ซึ่งผู้บ่มเพาะแห่งความตายเหล่านี้ ไม่เพียงกำลังกวาดต้อนผู้คน แต่ยังสังหารคนแก่อีกด้วย นั่นจะทำให้เขาปล่อยคนเหล่านี้ไปได้ยังไง เขาไม่ได้ว่าอะไร หากผู้บ่มเพาะจะสังหารผู้คนธรรมดา หากคนธรรมดาเหล่านั้นทำเรื่องชั่วร้าย ซึ่งเขาจะไม่ใส่ใจเรื่องนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่เขากลับจะเป็นคนลงมือสังหารด้วยตัวเองด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวบ้านที่ถูกกวาดต้อนไปเหล่านั้น เป็นเพียงมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ซึ่งพวกเขาไม่ได้กระทำผิดใดๆ แถมยังถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม มิหนำซ้ำ คนที่ถูกจับไปเหล่านั้น ยังถูกนำตัวไปเพื่อใช้ในการบ่มเพาะของผู้คนเหล่านี้ นั่นจึงทำให้เขาพลันเกิดความเดือดดาลขึ้นโดยสัญชาตญาณ ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ในสายตาของผู้บ่มเพาะทั้งหลาย มนุษย์เป็นเพียงแค่มด ไม่ต่างอะไรจากสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งผู้คนเหล่านั้นก็ไม่ได้สนใจความเป็นความตายของผู้คนเหล่านี้ ซึ่งปฏิบัติต่อพวกเขาไม่ต่างไปจากสัตว์เดรัจฉานด้วยซ้ำแต่สำหรับเขา เขาจะไม่ทำเช่นนั้น เพราะเขาจะไม่มีวันลืมว่าเขาเองก็เคยเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดามาก่อน ก่อนจะก้าวเดินเข้าสู่เส้นทางบ่มเพาะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยืนดูผู้คนเหล่านี้ถูกสังหารอย่างไร้เหตุผล ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในฐานะอะไรก็ตาม นี่เจ้า ผู้บ่มเพาะของโลกแห่งความตายที่เหลืออีก5คน พลันมีสีหน้าเปลี่ยนไปเพราะแม้พวกเขาจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกไปแล้ว แต่หลินเทียนก็ยังลงมือกับพวกเขาอีก ยิ่งไปกว่านั้น พลังต่อสู้ที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมานั้น ถึงขั้นทำให้พวกเขาทั้งห้าได้แต่สั่นสะท้าน ซึ่งมันเป็นเพียงแค่คลื่นกระบี่ธรรมดาธรรมดาที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมา แต่กลับทำให้พวกเขาที่มีระดับการบ่มเพาะอยู่ที่ขั้นกลางของระดับนิรันดร์สวรรค์ถูกสังหารไปอีกคน นี่เจ้ากล้าดียังไงถึงได้ทำเช่นนั้น นี่เจ้าอยากจะเป็นศัตรูกับผู้คนทั้งหมดของดินแดนแห่งความตายจริงๆอย่างนั้นหรือ หนึ่งในนั้นได้ร้องคำรามขึ้น หลินเทียนไม่ได้กล่าวอะไรเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะทำเพียงแค่ฟาดฟันคลื่นกระบี่ออกไป พร้อมกันนั้นคลื่นกระบี่ของหลินเทียนได้ถูกส่งออกไปในทันที ก่อนที่ชายคนนั้นจะถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆพร้อมกับจิตวิญญาณที่ถูกลบหายไป และในเวลานั้นเอง ผู้บ่มเพาะของดินแดนแห่งความตาย ก็เหลือเพียงแค่4จากใน7ก่อนที่พวกเขาจะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับอาการตัวสั่นเล็กน้อย ปรมาจารย์หยินชางจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไป หนึ่งในนั้นได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ก่อนจะหันไปสบตากับอีก3คน ก่อนจะพากันถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับกลายเป็นเส้นแสงสี่เส้นที่พุ่งออกไปไกลในท้องฟ้า ในเวลานี้ทั้ง4คนสามารถเห็นได้ชัดว่าหลินเทียนต้องการสอดมือเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ โดยไม่สนใจกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้พวกเขาได้แต่สั่นสะท้าน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ และทำได้เพียงแค่หนีออกไปก็เท่านั้นมิเช่นนั้นพวกเขาคงจะถูกลบหายไปในพริบตา หลินเทียนได้หันมองออกไปอย่างทิศทางที่พวกเขาทั้งสี่พุ่งหนีออกไป โดยพึมพำออกมาด้วยเสียงเย็นชา ก่อนที่จะก้าวห่างออกไปหนึ่งก้าวและสกัดกั้นคนทั้งสี่ที่กำลังพุ่งหนีออกไป เจ้า ผู้บ่มเพาะทั้งสี่ของดินแดนแห่งความตาย ได้แต่มีสีหน้าสั่นสะท้านเพราะพวกเขาตกตะลึงกับความเร็วอันน่าสะพรึงกลัวของหลินเทียน ที่อีกฝ่ายได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าของพวกเขาในชั่วพริบตา หลินเทียนได้จ้องมองออกไปทางคนทั้งสี่ก่อนที่จะจ้องเขม็งไปทางหนึ่งในนั้น และก้าวตรงไปหาบุคคลที่ถือสมบัติประเภทมิติ แล้วคว้ามันมาไว้ในมือในทันที ซึ่งในตอนนั้นเขาสามารถสังเกตเห็นได้ว่า ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาถูกกวาดต้อนเข้าไปในสมบัติประเภทมิตินี้ นั่นจึงทำให้ผู้บ่มเพาะเหล่านี้พลันรู้สึกตกตะลึง และหมายจะคว้าเอาสมบัตินั้นกลับคืนมา เพราะในสมบัติประเภทมิตินี้ มันไม่ได้มีเพียงแค่หนุ่มสาวหรือเด็กน้อย จากหมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งนี้เท่านั้น เพราะมันยังรวมไปถึงบุคคลที่พวกเขากวาดต้อนมาจากสถานที่อื่นอีกด้วย ซึ่งมันเป็นแหล่งพลังงานที่พวกเขาจะให้ปรมาจารย์หยินชางใช้บ่มเพาะในอนาคต และนั่นจะทำให้พวกเขาปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปได้ยังไง หลินเทียนได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา พร้อมกับตบเข้าใส่ใบหน้าของคนผู้นั้น จนทำให้อีกฝ่ายพลันแหลกเป็นชิ้นๆ พร้อมกับจิตวิญญาณที่ถูกลบหายไป ทันใดนั้น สายตาของเขาก็ได้จ้องมองออกไปทางสามคนที่เหลือ ก่อนที่เขาจะยกมือขึ้น แล้วกดทับออกไป ซึ่งคนเหล่านี้ชั่วช้าเป็นอย่างมาก และนั่นจะให้เขาปล่อยคนเหล่านี้ไปได้ยังไง เพราะในอนาคตข้างหน้า มันจะมีอีกกี่คนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการกระทำของบุคคลเหล่านี้ เจ้า เมื่อเห็นการกระทำของหลินเทียน ผู้บ่มเพาะทั้งสามก็อดที่จะตัวสั่นและก้าวถอยกลับไปไม่ได้ และในเวลานี้เองจู่ๆก็ปรากฏคลื่นพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากโผล่ออกมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนที่มันจะพุ่งตรงมายังที่แห่งนี้